แจ้งข่าวเงินประกันรายได้เกษตรกรงวดที่ ห้า ได้มีการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสาม รายละเอียดจะเป็นอย่างไร รวมถึงช่องทางการตรวจสอบการโอนเงิน การได้รับเงิน สี่ ช่องทางนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ตอนนี้มีการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ ห้า นะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสาม ครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไร รวมถึงช่องทางการตรวจสอบการโอนเงินเข้ามาที่บัญชีธกสนะครับ สี่ ช่องทางด้วยกัน เราไปชมพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมครับสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ ห้า นี้นะครับ ก็สำหรับเกษตรกรที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสาม ไปจนถึงวันที่ หก ธันวาคม หกสาม ครับ ซึ่งงวดนี้ก็เป็นงวดที่ ห้า ครับ และมีการโอนเงินเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสาม ครับผม โดยจะมีการโอนเงินส่วนต่างที่มีการประกาศราคากลางออกมานะครับท่านผู้ชม ซึ่งถ้าหากท่านมีการแจ้งการเก็บเกี่ยวไว้เมื่อใดนะครับ ที่สมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียว แล้วก็มีการแจ้งผลผลิตไว้เท่าไหร่ ก็จะมีการโอนเงินส่วนต่างกับราคาประกันรายได้นะครับ ราคาประกันราคาข้าวนะครับ ส่วนต่างกับราคากลางที่มีการประกาศออกมาหากราคากลางนะครับ ต่ำกว่าราคาประกันรายได้มากน้อยเท่าไหร่ ก็จะรับส่วนต่างประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งราคากลางนะครับล่าสุดนะครับ ก็มีประกาศออกมานะครับในช่วงนี้ก็คือข้าวหอมมะลินะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสอง บาท แปดสิบหก สตางค์ครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ครับ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสาม บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ครับ แล้วก็ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบเก้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ครับ สุดท้ายก็คือข้าวเปลือกเจ้าครับ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เก้าสิบสาม สตางค์ครับผม ซึ่งราคานะครับต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีการประกันราคาออกมานะครับ จากที่การประกาศไว้นะครับ เช่นข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ได้ส่วนต่างตันละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท ได้รับชดเชยสูงสุดต่อครัวเรือนนะครับ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาทต่อครัวเรือนครับผม แล้วก็ข้าวเปลือกหอมต่างๆนะครับ ต่างๆข้าวเหนียว ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้าก็จะราคาก็จะไม่ต่างกันมากท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ลองเข้าไปดูกันได้ครับผม โดยรายละเอียดนะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไปที่ใต้คลิปครับผม ลองเลื่อนไปดูกันได้ครับ ส่วนช่องทางการตรวจสอบนะครับว่าเงินเข้ามาในบัญชีธกสแล้วหรือยังนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ยากครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือนำนะครับ หมายเลขประชาชน สิบสาม หลักของเกษตรกรนะครับ ไปกรอกที่เว็บไซต์ช่องข่าว อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับผู้ชมแค่กรอกเลขประชาชนสิบสามหลักเข้าไปก็จะสามารถตรวจสอบได้แล้วว่าท่านจะได้รับเงินประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับหรืออยู่ในระหว่างการตรวจสอบหรือไม่นะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบแล้วก็ถ้าหากเป็นการโอนเงินแล้วก็จะขึ้นสถานะสถานะว่าสำเร็จแบบนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนช่องทางที่สองนะครับก็คือเช็คจากบัตร เอ ที เอ็ม ครับสำหรับท่านใดที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ผูกกับบัญชีธนาคารธกสไว้นะครับก็นำบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดดูที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารธกสหรือธนาคารไหนก็ได้ครับสามารถกดดูยอดเงินได้ครับผมหากมียอดเงินโอนเข้ามาก็จะมีเงินเพิ่มเข้ามาครับท่านผู้ชมส่วนช่องทางที่สามนะครับก็คือนำสมุดนะครับธกสไปปรับที่ตู้ปรับสมุดอัตโนมัติครับท่านผู้ชมก็คือนำสมุดไปปรับเดี๋ยวผมก็มีวิธีนะฮะในการปรับสมุดอัตโนมัติที่ตู้ธนาคารธกสแบบง่ายๆท่านผู้ชมแค่เอาไปเสียบนะครับเปิดหน้าสุดท้ายที่หน้าทำรายการสุดท้ายนะครับเปิดหน้าสุดท้ายก็เสียบเข้าไปแบบหงายหน้าขึ้นนะฮะ ก็เสียบเข้าไปปุ๊บก็รอสักครู่แล้วก็จะมีการอัปเดตแล้วก็พิมพ์สมุดรายการล่าสุดออกมานะครับหากมีการโอนเงินก็จะมีรายการที่เพิ่มเข้ามานะครับท่านผู้ชมส่วนช่องทางที่สี่นะครับก็คือมีการกดนะครับเช็คยอดเงินผ่าน ไลน์ Application ของธกสนะครับที่ ไลน์ แอดนะครับ บี เอ ซี บี เอ เอ ซี Family นะครับท่านผู้ชมก็คลิกเข้าไปดูได้ก็จะสามารถลงทะเบียนเพื่อดูยอดเงินที่จะเข้ามาในบัญชีได้ผ่าน ไลน์ Application ของธกสครับแต่ว่าเบื้องต้นผมได้ลองสมัครไปนะครับสมัครไม่ได้ท่านผู้ชมก็เลยไม่มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่าพอไปถึงหน้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอ่าหน้าต่างหน้าต่างมันเงียบไปหายไปนะครับกันกระด้างนะครับท่านผู้ชมไม่สามารถไปต่อได้ก็เดี๋ยวถ้าหากมีการสมัครได้ยังไงผมก็จะรีบนำมาบอกท่านผู้ชมนะครับถึงวิธีการสมัครการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกผ่าน ไลน์ Application ของธกสครับผมโอเคครับผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ห้าซึ่งมีการแจ้งการเก็บเกี่ยวไว้วันที่สามสิบพฤศจิกายนหกสามถึงวันที่หกธันวาคมหกสามคาดว่าตอนนี้เงินเข้าแล้วครับเพราะมีการแจ้งข่าวจากธกสมาว่าจะมีการโอนเงินวันที่สิบสี่ธันวาคมหกสามครับผมท่านผู้ชมครับเงินของท่านเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับสอดคล้องกับการที่เงินที่ท่านได้รับผ่านบัญชีธนาคารธกส ที่ตรงกับสมุดทะเบียนเกษตรกรหรือไม่นะครับมีการสอดคล้องกันหรือไม่ก็แจ้งบอกกันผ่าน คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยครับผม รวมถึงนะครับวิธีการตรวจสอบที่ได้ รวมถึงวิธีการตรวจสอบเงินเข้ามาในบัญชีธกส ว่ามีสี่ช่องทางด้วยกันครับลองแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับท่านผู้ชมบางบางท่านบางคนก็สะดวกออนไลน์บางท่านก็สะดวกที่ตู้ปรับสมุดอัตโนมัติบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่า ไลน์ ออฟ ไลน์ Official ของธนาคารธกสครับผมก็วิธีการต่างๆเบื้องต้นนะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับทั้งการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็วิธีการปรับสมุดอัตโนมัติที่ตู้ปรับสมุดอัตโนมัติของธนาคารธกสครับ ก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะนำข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ